พี่เป็นไหมคะ เวลาไปไหนคือไม่มั่นใจเลยกลิ่นตัวเนี่ยใส่เสื้อขาวแบบวันอย่างเงี้ยคือมันจะมีคราบเหลืองแต่ของวันไม่มีนะ อันนี้คือเสื้อขาวนะลูกค้า คือมันจะมีคราบเหลืองแต่ของวันคือไม่มีนะพี่ดูดีๆ มันไม่มีนะ ถ้าใส่เสื้อขาวแบบวันแล้วเหงื่อออก มันจะเป็นคราบเหลือง แต่ถ้าใช้ครีมรักแร้ตัวเนี้ย มันไม่เป็นคราบเหลืองและที่สำคัญไม่มีกลิ่นตัวไม่ต้องใช้โรลออน มันทำให้กลิ่นตัวหอมแลดูแบบฟุ้งๆ บอกเลยว่าครีมรักแร้วันอะหอมมาก หนึ่งกระปุกเนี่ย20 กรัมคือหอมมาก ใครที่มีกลิ่นตัวแรงๆ ไม่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ เวลาเหงื่อออกแล้วเป็นคราบเหลืองติดเสื้อขาว เป็นคราบแข็งๆในเสื้อ พี่ใช้ครีมรักแร้ตัวนี้เลย ผู้หญิงใช้ได้ ผู้ชายใช้ได้ เห็นผลไวมาก ไม่มีปรอท ไม่ใส่สารอันตรายใด ๆ ทั้งสิ้นนะวันบอกเลย เลิกใช้ไม่กลับมาดำแน่นอน 1 กระปุก 300 ใครสั่ง 3 กระปุกวันเนี้ย 720 บาทของแท้นะคะ ย้ำคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลย จัดส่งฟรีให้ด้วย รักแร้เหม็น หนังไก่นั้นหนา ใช้เลยคุณพี่ ถ้าไม่พึงพอใจ inbox กลับมาเลยค่ะ